เนาะ
นะครับ ตอนนี้เราไปส่งพีพีนะครับที่สุสานหรือว่าป่าช้านะครับ เนาะ ที่เราทำพิธีเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย
มาเลยเลยมาเลยเลยมา เยี่ยมมามาเลยเลย มาเลยก่อนเลย มาเลยก่อนเลย
ตอนนี้เราถึง ป่าช้าแล้วครับเนาะ ป่าช้าหมู่บ้านเด็ดห้อม หมู่บ่อแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เราไปส่งพีพีนะครับ ดอกไม้ด้วยเนาะ
คนเลยเนี่ยบ้า คนเลยเนี่ยบ้า คนเลยเนี่ยบ้า
เดี๋ยวนะสู้กับพระละคนเนี่ยยอดมา นะสู้เนี่ยพระละคนเนี่ยลูกเนี่ย ไม่อ่ะกิโลอะไรไปเนี่ย เออยอดมาแล้ว
ดองเกิดไกเรื่องโคเคลีอะโคเนคูลอก็คูลอ ป่า อะนอกโค เลตาปุยเมเลนอกโคเนเฮปเวเลนอกโค ดอแกทกิเวหอกโคโคนี่ลอ
ซากยอ ซาเสมู เนเมโต เนกาป ตากมา เนมตากปุเพลเสตกา สาท สากยอสาสมูเลหาพล กจา สากยอสาสมู บาจาเน โอดอสุลสาท สากยอสาสมูเลหาพล ก กจา ยอ สาสมู ดีปลาคอตาพกวาลามือเช เดคอกวาลาเยน สากยอ สาสมู
โอลมโคปายมอมีปาตาเปียเกมอนดาโตเรเกติวบอเก
บาตาลโคเพลดิลมโคซอนีแทบันสารเก
ปามเบตากิดีเนาะ ทำสกอสกาแต่สกอสกาเรื่องกันปาลติระดับปุริจอเพรเนาะ เรื่องสี
ซุมโพรานีบารจีเวลา รามสาสีนมาริยาเอเทกนีดาบจีเชตาบานี มอเนเฟกญาเลบเวปารตบะโพกรเก อา
มาริยา
จิระ โคล เมต มิลาปะตะโอกะตะโอคอ ตา มลาซวา
มอรลาปอปากจาปูจานสตอกีจานเก
ทีละ
โอเคนะ
ทีนี้ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
ย่อกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยว